ต้น
สวัสดีครับอืม
คือรอเถอะ เอ๊ะ
วันนี้เฮาเฮามาใส่กับผู้
บ่ถามก่อนจื่อคู่จื่อช่องของต้นบ่ได้
อ๋อช่อง J ต้นแคร์ เจ โอ วัน ครับ
ต้นแค เจ โอ วัน
ครับผมช่อง
เอาคือได้ใช้นามสกุล เจ โอ วัน Official มันเป็นไปจั่งใด
อันนี้เป็นเป็นรุ่นแรกครับ ที่เฮามาเรียนกับบอสโจครับ อ่า รุ่นแรกครับ เจ โอ เนี่ยหนุ่มโจครับอ่าบอสโจ
อืม
เจ โอ วัน ครับ รุ่นแรกครับ
ก็แม่นมวยก็แม่นค่ายมวยแม่นบ่
ค่ายมวยครับแม่นครับเป็นค่ายมวย
อ๋อเจโอวัน Official เนี่ย
ครับผมแม่นครับ
โอ้คือคักแต่ว่าคือมีมวยมีค่ายแท้บ่ธรรมดาเลยนะ
อืมอันนี้คือมันต้องมีมีครูมีบาเนาะเออเฮามาเฮามาเรียนรู้ครับกับบอสโจครับอ่าที่พาเฮามา
อืม
ทำ YouTube นะครับอ่า เพื่อที่จะสร้างสร้างรายได้เนาะเฮาก็เฮาบ่ทันได้คิดถึงตรงนั้นหรอก
เป็นเป็นเป็นจั่งใดอั่นครูน้อยพามาแบบเร่งด่วนมามาพ้อกับบอสโจอ่ะสัมผัสแรก สัมผัสแรกที่
ตื่น ตื่นเต้นเอา
เอาตามตรง
เห็น ตื่นเต้นครับผู้หน่อยทักหา
อืม
ไอ้ต้นอยู่ไส ผมก็กำลังขับรถไปหาครูหน่อยพอดีครับ
อืม
อ่ากำลังที่เฮา เฮาไปหาบอสโจมานะเอ้าห่วย คือเอาอีหลีตินะ <laughs> ตื่นเต้น ผมบ่ฮู้ว่าติเอ้าไปอีหลีบ่นั่นดอกคือ คือเป็นเป็นครั้งแรกครับที่ที่ได้มาหาไอ้
อืม อืม
อ่านี่ครับ โดมสาวน้อยครับ เป็นครั้งแรกเลยครับ แบบตื่นเต้นแฮงครับอาณาจักรสาวน้อย
เข้าไปแล้วตื่นเต้น
ตื่นเต้นแฮงครับแฮงตอนที่ได้มานี่โอ้
อืม ออกมามาพ้อบอสโจเนี่ยเอามาครูครูถามตอนมาพ้อบอสโจเอา
กำลังมามาพ้อกำลังสิเข้าฉากพอดีครับเพิ่นกำลังถ่ายมาพุ่นล่ะขี่รถมาพุ่นครับพุ่นน่ะขี่รถมา
อืมเป็นจั่งใดบัดนี้ อา
มาพ้อเพิ่นถ่าย YouTube เลยตกใจครับบัดนี้โอ้
เออ
YouTube สี่หาช่องครับถ่าย <laughs> ถ่ายเฮาน่ะตื่นเต้นนี่ครับบัดนี้โอ
แสดงว่าสิ้ได้ออกช่องมื้ออื่นเท่านั้นนี่
หาเบิ่งเด้อพี่น้องหาเบิ่ง
บอกบอกแม่บ้านถ้าเบิ่งช่องบอสโจก็สิได้ออกช่องเสี่ยนนท์ก็สิได้ออกอุ๊ยหลายช่องเลยเนาะ
ช่องหลายช่องครับขี่มาช่องเนี่ยทุกช่องครับที่ที่ขี่ขี่รถมานี่ครับ
อืม แต่แต่บ่ได้ออกแต่ช่องครูน้อยมั้งเพราะครูน้อยบ่ได้ถ่าย
ช่องคุณหน่อยไทย
เพราะครูน้อยเป็นเป็นผู้แสดงให้
เป็นผู้แสดงให้อ๋อช่องคุณหน่อยก็อยู่อยู่ในช่อง
แม่นครับ เป็น อืม
ช่องไทยไปแล้วอ่าอยู่ในช่องนี้ครับ
เพราะเมื่อกี้เป็นเป็นตัวคอนเทนต์ให้เมื่อกี้นั่นนะ
ครับผมแมนครับ
เลยบ่ได้ถ่ายนำหมู่
นะครับ วันนี้ดีใจครับที่ได้มาบุกถึงกองไทยนะครับวันนี้ไอ้เพิ่นไทยสาวน้อยเดอะซีรีส์ครับ เพิ่นเพิ่นไทยอยู่ด้านในครับนี่วันนี้มาบุกครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านประธานนะครับ รุ่น เจ โอ วัน นะครับ ที่ได้พาอ่า ทีมงานครับพานี่ครับ ตัวผมเนี่ยนะครับอ่า มาบุกอาณาจักรสาวน้อย เป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
นี่ผมดีใจครับที่ที่ได้มาหาครับนี่ครับ เฮาก็ มาเยี่ยมมายามมาเบิ่ง
พร้อมพร้อมสิมาได้ตลอดเวลาที่เรียกหาบ่
ก็ พร้อมครับผู้
<laughs>
<laughs> เออ
พอตุพอของครูมันแบบแต่แบบเร่งด่วนเด้
โอ้เร่งด่วนเลยครับครู
บางที มีผู้ทักหาก็คือ คือนิสัยครูสิเป็นอย่างหนึ่งว่าถ้าคน
ครับ ครับ
ทักหาหยังครูสิตัด อืม ตัดงานทางอื่นออก
อ๋อ
มาโลด
ครับ
โอกาสมันมันมันแม่นของเราแล้วจั่งซี้นะ
อืมครับเรามีโอกาสเราก็ต้อง
อย่าอย่าเอาของเราสำคัญของเพิ่น เพิ่นสำคัญกว่าแล้วเพิ่นจั่งหาเรา
ครับ
จำไว้เลยบัดนี้
ครับ
แก้ปัญหาทีหลังของเรา
ครับผม
เพราะเพิ่นบ่มีโอกาสให้เราอีกเดะ
โอ้ย
แม่นบ่
โอกาสนี้มันหายากนี่ครับ
เออโอกาสจั่งซี้
บอสโจเพิ่นเอิ้นหา ตัวท่านประธานครับท่านประธาน
อืม
มาด่วนมาถ่ายได้พะนะ
อืม
ก็มีทีมงานเราที่ไปที่ไป อยู่นำกันสองสามคนครับเพิ่นมาเพิ่นมานำกัน
อืม
เพิ่นก็มาถ่ายเพิ่นได้เข้าฉากพร้อมนี่เมื่อกี้นี้ได้เข้าฉากพร้อมคนหนึ่งสองคนเพิ่นมาก่อนเราเนาะเพิ่นได้เข้าฉากก่อนบอสโจเรียกเข้าฉากนำครับเออเรียกเข้าฉากนำเมื่อกี้นี้ครับ
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
สาวน้อยเดอะซีรีส์ทีมงานครับกับทีมงานของเรา
คิวต่อไปก็บ่แน่แล้วครับ
ชื่อแต่เป็นวันไหนครับ
เลขาประธานเดะ
ครับครับ <laughs> โอ้ยขอบคุณครับ
มือปืน มือปืน
<laughs>
มือปืนประธานเดะ
คุณคุณครับ
นะครับ
อ้ายคำหมอดอ้ายคำมวลนะครับเพิ่นก็มานะครับมื้อนี้มาพ้อดาราช่องหลายคนครับดีใจครับนี่หลายคนครับ
อืม อืม พอได้แนวการทำงานบ่
ก็
พอได้แนวการทำคลิปการทำคอนเทนต์ได้บ่
แม่นครับได้ครับแม่นครับได้ ตั้งแต่ไปเรียนกับกับบอสโจเนาะคือเราก็บ่รู้ว่าเราเริ่มต้นจั่งใดเนาะ
อืม
เราเริ่มต้นจากศูนย์เลยโดยเราที่บ่กล้านะครับลงช่องลงถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงคลิปก็มีแค่ถ่ายรูปเซลฟีแค่นี้เนาะครับเนาะเรา
อืมอืมอืม
แต่มามื้อนี้เราเห็นเพิ่นเพิ่นถ่ายคลิปลง YouTube เห็นหลายๆช่องหลายๆคนก็ก็ดีใจตื่นเต้นนะครับที่ที่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นพาเฮ็ดพาทำเราก็ตามเพิ่นเนาะครับเนาะเออก็คือสโลแกนเนาะ เขาทำได้ เขาทำได้เราทำได้อันนี้คือสโลแกนของเนาะที่เราไป เรียนมามื้อ สองสามมื้อเหมือนกันครับอืมอันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาที่ได้มามื้อนี้ครับอืม
อืม โอ๊ย ยิ้มบ่หุบเลยครับ อืม
ครั้งแรกนะครับ
อืม
ที่ได้ออก YouTube ช่องเดอะคองเนี่ยครับ
ครับช่องสาวน้อยก็สิได้ออก
ช่องสาวน้อยนำโอ้ยดี
ช่องเสี่ยนนท์ก็สิได้ออก
ดีใจครับดีใจครับก็ขอ
ช่องใหญ่ๆนะครับ
ก็บ่ได้ฝากเนาะก็ฝากให้เบิ่งเนาะ
บ่ต้องฝากฝากเจ้าของจั่งใดเนาะ
ฝากเจ้าของเนาะให้เบิ่งให้เบิ่งให้
คันอยากแอะแงะก็บ่ต้องเบิ่ง
เอออยากไอ้เนี่ยก็บ่ต้องเบิ่ง
คันอยากอะญะมา
อันเนี้ยไอ้มาเนาะ
อืม ตามที่
เออ
ผู้น้อยพาวาจั่งซั้นเดะอืม
ครับอันนี้อันนี้ดีใจครับนี่ความความดีใจนะครับความดีใจอีหลีครับที่ที่ได้มามื้อนี้
อันนั้นยังบ่ทันกล้าเดะอยากสากสิว
อยากอายอยู่หนา
อันนี้คือ
หนาบางอยู่
อันนี้ผู้หมวดครับ
หนาบางอยู่นั่นนี่หนาหนาถึงหนาหนามือใดสิเป็น
อ่ะนี่ครับอัน อันนี้
นั่นขอมานำเพิ่น
นางเอก
เออเพิ่น
เนาะ
นั่น
ขอมานำ
ขอมานำเราเสยเนาะ
ขอมานำติดสอยหอยตาม
อืม
ขอเป็นเน่น
อืม อืม
ขอเป็นแม่ซี่หน่อย
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ช่องช่องเจ้าของก็จื่อบ่ทันได้
เขากันสิว่า บ่
มีมี มีช่องไว้ก่อน มีช่องไหมครับช่องช่องไหน
มีแล้วอัปโหลดก็บ่เป็น
ช่องไหนครับ
มื้ออื่น
ถ้าเป็นว่านแหกับว่านบ่แตก
มื้ออื่นเปลี่ยนหมดมื้ออื่น
มื้อนี่เป็นเบิดเนาะค่ะ
คันบ่เป็นแสตีเลยมื้ออื่น
ให้ย่อม
เอาเอาละเอาละลาพี่ละน้องก่อนปวดเหี่ยว
ฝากติดตามด้วยนะครับ เด้อฝากติดตามไอ้ต้นแคร์ JO1 นะครับ เด้อเดี๋ยวมีโอกาสเอ่อเขาก็มาเบิ่งมาชมนะครับ เดี๋ยวจะมีอย่างดีๆให้เฮามามาเบิ่งนะครับ เนาะขอบคุณครับ